การมาถึงของเครื่องบินรบ F สิบหก เอ เอ็ม ที่ประเทศไทยนับว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสนใจอย่างมหาศาลทั้งในมิติการเมือง ความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสหรัฐอเมริกามีท่าทีเปลี่ยนแปลงการจัดสรรเครื่องบินที่เดิมทีถูกคาดว่าจะส่งไปช่วยเหลือยูเครน แต่กลับหันมาอนุมัติให้ไทยได้รับแทน เรื่องนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความซับซ้อนของสถานการณ์โลกที่กำลังดำเนินอยู่ แต่ยังสะท้อนบทบาทใหม่ของไทยในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง F สิบหก เอ เอ็ม หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ Fighting Falcon เป็นเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงยาวนาน และแม้จะเป็นรุ่นที่ถูกใช้งานมาหลายทศวรรษ แต่ก็ยังคงได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องจนทำให้ยังมีสมรรถนะสูง สามารถตอบสนองความต้องการของหลายประเทศได้ สำหรับประเทศไทยนั้นการได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม ชุดใหม่นี้ถือเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถทางอากาศที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะกองทัพอากาศไทยเองกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านการปรับปรุงฝูงบินให้ทันสมัย เนื่องจากเครื่องบินบางส่วนใช้งานมาอย่างยาวนานและถึงเวลาเกษียณอายุ การที่สหรัฐอเมริกาปรับเปลี่ยนแนวทางการสนับสนุนยูเครนโดยยกเลิกการส่งมอบ F สิบหก บางส่วนไปให้และเลือกที่จะส่งต่อให้ประเทศไทยแทนนั้น มีนัยทางการเมืองที่ซ่อนอยู่การตัดสินใจลักษณะนี้อาจสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการรักษาสมดุลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะเมื่อภูมิภาคนี้กำลังกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในสงครามอิทธิพลระหว่างมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกาเองก็เล็งเห็นความสำคัญในการรักษาพันธมิตรเก่าแก่กับไทย ซึ่งถือเป็นพันธมิตรสนธิสัญญาที่ใกล้ชิดที่สุดในภูมิภาค เมื่อ F สิบหก เอ เอ็ม เดินทางถึงประเทศไทยภาพที่เผยแพร่จากฐานทัพอากาศสร้างความตื่นเต้นแก่ประชาชนและผู้ที่ติดตามข่าวด้านการทหารอย่างมาก เครื่องบินถูกนำเข้ามาอย่างเป็นทางการภายใต้พิธีการที่เข้มงวดและสมเกียรติ นายทหารระดับสูงเข้าร่วมให้การต้อนรับ และมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าการมาถึงครั้งนี้จะช่วยยกระดับความพร้อมของกองทัพอากาศไทยในระดับที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน เครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม ที่ไทยได้รับนั้นผ่านการอัปเกรดด้วยระบบเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น ระบบการเชื่อมโยงข้อมูลที่สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับกองทัพของพันธมิตรได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง ความสามารถเหล่านี้ทำให้ไทยสามารถเพิ่มศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้า การลาดตระเวนและแม้กระทั่งการปฏิบัติการร่วมกับประเทศพันธมิตรในกรณีฉุกเฉิน อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญคือภาพลักษณ์ทางการทูต การที่สหรัฐอเมริกาตัดสินใจส่งมอบ F สิบหก ให้ไทยแทนยูเครนย่อมมีนัยว่าไทยกำลังถูกจับตามองในฐานะพันธมิตรที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ไทยจึงถูกผลักดันให้มีบทบาทมากขึ้นในเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาค โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเพิ่มสูงขึ้น ทั้งปัญหาทะเลจีนใต้ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน และการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ ในแง่เศรษฐกิจการได้รับเครื่องบินรุ่นนี้ยังอาจช่วยผลักดันอุตสาหกรรมการบินและการป้องกันประเทศของไทยให้มีโอกาสขยายตัวมากขึ้น เพราะการซ่อมบำรุงอะไหล่และการฝึกอบรมบุคลากรล้วนต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก การถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากสหรัฐอเมริกา ก็ถือเป็นสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต และอาจช่วยพัฒนาบุคลากรและความรู้ของไทยได้ เสียงสะท้อนจากประชาชนทั่วไปมีทั้งสองด้าน บางฝ่ายมองว่าการลงทุนในเครื่องบินรบถือเป็นสิ่งจำเป็นต่อการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูง ขณะที่อีกฝ่ายตั้งคำถามเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและความคุ้มค่า เนื่องจากประเทศไทยยังมีความท้าทายทางเศรษฐกิจและสังคมที่ต้องจัดการ อย่างไรก็ตามรัฐบาลและกองทัพอากาศยืนยันว่า นี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาว และเป็นการรักษาสมดุลของภูมิภาค หากมองในเชิงกลยุทธ์การที่ไทยได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม ยังอาจเป็นสัญญาณส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและน่านฟ้าโดยไม่ลังเล การมีเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพย่อมทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้น และยังช่วยให้ไทยสามารถเข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับประเทศพันธมิตรได้อย่างเต็มศักยภาพ สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือท่าทีของประเทศในภูมิภาค โดยเฉพาะจีนที่กำลังขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรัสเซียที่ยังมีบทบาทในบางประเทศในภูมิภาค การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม อาจทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ใหม่ๆที่เปลี่ยนสมดุลของภูมิภาคนี้ ในมุมมองขององค์การใช้งานจริง กองทัพอากาศไทยจะต้องเร่งฝึกนักบินและเจ้าหน้าที่ให้คุ้นเคยกับระบบของ F สิบหก เอ เอ็ม ซึ่งแม้จะใกล้เคียงกับรุ่นที่เคยประจำการอยู่แล้ว แต่การอัปเกรดที่ได้รับย่อมต้องใช้เวลาเรียนรู้พอสมควร การฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรจึงจะมีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงปีแรกๆ โดยสรุปการมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ที่ประเทศไทยในครั้งนี้เป็นมากกว่าแค่การเสริมกำลังทางทหาร แต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมืองและการทูตที่ชัดเจนว่าไทยกำลังถูกยกระดับให้มีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นในภูมิภาค การเปลี่ยนใจของสหรัฐอเมริกาจากยูเครนมาไทยก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน และยิ่งทำให้โลกจับตามองว่าประเทศไทยจะก้าวเดินอย่างไรต่อไปในสมรภูมิการเมืองระหว่างประเทศที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความไม่แน่นอนในยุคปัจจุบันเมื่อเครื่องบินรบ F สิบหก เอ เอ็ม ได้เข้ามาประจำการในประเทศไทยสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าและการตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินในระดับภูมิภาค ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนชาวไทย แต่ยังทำให้ประเทศเพื่อนบ้านรับรู้ว่าไทยมีศักยภาพมากพอที่จะดูแลและป้องกันอธิปไตยของตนเอง ความสามารถดังกล่าวไม่ใช่เพียงแค่เชิงการป้องกัน แต่ยังหมายถึงการป้องปรามไม่ให้เกิดการละเมิดน่านฟ้าหรือการยั่วยุทางทหารที่อาจเกิดขึ้นได้ เครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม รุ่นที่ไทยได้รับนั้นแม้จะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดที่สุด แต่ได้รับการอัปเกรดอย่างครอบคลุมจนสามารถปฏิบัติภารกิจได้ใกล้เคียงกับมาตรฐานสมัยใหม่ ระบบเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบหก ที่ได้รับการปรับปรุงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบการสื่อสารที่เข้ากับโครงสร้าง เอ็น เอ ที โอ ล้วนช่วยยกระดับให้ไทยสามารถทำงานร่วมกับประเทศพันธมิตรได้โดยไร้ปัญหา